พี่จ๊อบของผมยังไม่ตื่นเลย ปลุกพี่จ๊อบดีกว่า จ๊อบครับ ไปดูทะเลหมอกกันครับพี่จ๊อบเขาบอกว่าสวยสวยครับพี่จ๊อบ
สวยเหรอ
สวยจริงครับปางอุ๋งที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องทะเลหมอกครับ
จริงป่ะ
พอแดดออกปุ๊บเดี๋ยวหมอกมันหายไป ไปครับพี่จ๊อบครับ
พูดซะอยากเห็นเชียว
เร็ว
หนาว
ไปเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับ และนี่คือ
ครับ
สมุดโคจรอิน แม่ฮ่องสอนครับ
ที่ปางอุ๋ง
เราเดินทางกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบไม่มีสคริปต์ครับคุณผู้ชมครับ
มาสดๆเลย
มาสดๆเลย
เรียกว่าพวกเราเนี่ยลุกจากที่นอนมาเลยอุ้ยจ๊อบโทษครับ
ครับ โอ้ย
แม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งใช่ด้วยที่ผมเคยเห็นมาแม่คะนิ้งโอ้ย
แม่คะนิ้งไง
ครับ
แป้งนี่แหละ
โอ้ยตายตาย ขอผ้าหน่อยครับ
ถ้ามัน
โทษทีครับจ๊อบ
ไอตอนรังแกมันไม่คิด
ตอนนี้จะมาทำเป็นคนดี
เฮ้ยอันนี้แหละครับคือความโดดเด่นครับของปางอุ๋งครับ
เห็นแต่ภาพไม่ได้เราต้องเห็นทั้งภาพและการสัมผัสไปผมจะพาไปชมตามผมมาโอ้ยโอ้ยแฉะ
น้ำไป
เดินดีนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมอยากให้พี่จ๊อบได้สัมผัส เชิญครับจ๊อบเชิญครับ
มาเดี๋ยวผมไปลำนี้นี่
ทำให้ผมนึกถึงสมัยที่ ผมลงมาจากเขา ครั้งนี้จังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า
มัน
เพื่อจะไปตามหา
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ครับ
บรรยากาศขนาดนี้อากาศขนาดนี้ได้กาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งเนี่ยคือความสุขที่สุดครับ
อ้าว
แต่ความทุกข์ที่สุดที่ผมเจออยู่ในขณะนี้คือเพลงของไอ้เนี่ยฮะ
<laughs> จะเดินทางลงจากเขา โดยวิชาตัวเบา
นี่ไง
เคล็ด หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง
อ๋อ
การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี
บรรยากาศที่งดงามขนาดนี้ผมว่ามันคงหาอะไรมาเปรียบไม่ได้นะ
นี่เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์ของปางอุ๋งครับพี่จ๊อบ พี่จ๊อบมาทั้งทีเนี่ย มันต้องสัมผัสแบบถึง
ถึง
เพื่อสมุดโคจรแล้วเนี่ยผมเต็มที่ครับ
ครับโจ๊กจะทำอะไรโจ๊ก
ผมจะอาบน้ำอาบน้ำครับ
คุณจะทำอะไรนะ พี่โจ๊ก เอาจริงเหรอ
เอากล้าหรือเปล่าล่ะ
ผมไม่กล้า
มาฮะมาเพื่อนกัน
ไอตัวคนเดียวทำเนี่ยมันจะมีปัญหาต้องมาชวนคนนู้นคนนี้ทำเขาเนี่ย
มาทั้งทีนะคนปกติเขาไม่ค่อยอาบน้ำเล่นน้ำอย่างเงี้ยพี่จ๊อบเพราะมันหนาวครับพร้อมครับพี่จ๊อบ
1
น้ำ
2 3
3
ด้วย อ้าวไอ้ตัวนั้นไม่ทำซะงั้น
จะลงไปทำไมไม่มีใครเขาเคยลงกันหรอก
รู้แค่ว่าลงมาแล้วมันดีกว่าวันนั้น
โอ้โหมาทีผมก็ตามด้วย
โอ้ยแต่บอกไปเลยนะสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวในฤดูหนาว จะลงขอให้มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะฮะ
ครับผม
ในความดูแลตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าอากาศหนาวๆขนาดนี้ เสียงผมสั่นขนาดนี้
เป็นไงครับพี่จ๊อบ
ถือว่าอาบน้ำแล้วตื่นแล้วความรู้สึกตื่นแล้วเที่ยวต่อดีกว่ามา
ไปครับ
สนับสนุนการโคจรโดย เร้าใจสุดยอดกับสปอร์ตซีดาน Mazda 3 ใหม่ สนับสนุนการโคจรโดย โรงแรมโรตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ เสน่ห์แห่งวันวาน ความอ่อนหวานแห่งล้านนา
โอ้ยนี่บรรยากาศยามเช้าสัมผัสไปเรียบร้อยนี่บรรยากาศยามกลางวันครับ อย่างเป็นเรื่องเป็นราวของปางอุ๋งเราเมื่อจะเที่ยวที่นี่เราต้องเจอเจ้าถิ่นก่อนถูกต้องไหมฮะ
ครับผมรู้จักอีกแล้ว
รู้จักอีกแล้ว
รู้จักอีกแล้ว
ไปแนะนำให้รู้จักหน่อย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คนนี้คือพี่สำรวจ
ที่บอกว่าเป็นเจ้าถิ่นไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรแต่อย่างใดครับ
ผู้บุกเบิกครับ
มาบุกเบิก
ครับ
ขึ้นมาแรก ๆ เลย
ครับ
พี่จ๋าครับ
ครับ
ปางอุ๋งคืออะไรครับ
ปางก็คือที่ครับ
ปาง
อุ๋งก็คือน้ำครับ รวมกันแล้วก็คือ ที่ที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์
นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมดเลยเหรอครับ
ครับถูกต้องครับ
คือแต่ก่อนก็ใหญ่ขนาดนี้ไหม
แต่ก่อนไม่ใหญ่ฮะแต่ก่อนจะเป็นทางผ่านของร่องน้ำเล็กๆฮะไหลผ่าน ตรงนี้จะเป็นลักษณะแอ่งกระทะครับแล้วก็มีป่าละเมาะเป็นหย่อมๆนะครับก็เลย ทางโครงการตามพระราชดำริมีนโยบายที่จะเก็บกักน้ำนี้ไว้ใช้ในด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงนะครับ น้ำอ่างตรงนี้เขาเรียกว่า อ่างเก็บน้ำปางตองสองเพื่อจะนำน้ำนี้ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคและด้านการเกษตรนะครับที่พระตำหนักปางตองและหมู่บ้านปางตองแล้วก็หมู่บ้านลมไทยด้วยนะครับ
สำหรับปางอุ๋งนะครับเพิ่งโด่งดังขึ้นเมื่อปี 2546 นี่เองครับเมื่อได้ลงนิตยสารและเว็บไซต์ต่างๆทั่วไปครับแต่การจะขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้เราติดต่อล่วงหน้าซะก่อนเพราะอยากจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวครับทั้งนี้เพื่อให้ปางอุ๋งได้เป็นสถานที่ที่สวยงามและเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ เอาละครับและนี่คืออีกสิ่งหนึ่งในปางอุ๋งครับไม่มีบริการนักท่องเที่ยวแต่เราจะเล่นพร้อมไหมครับพร้อมครับพร้อมครับ โอ้โหสุดยอด
นี่พี่จ๊อบที่เรากำลังเดินอยู่ที่เห็นทั้งหมดกว้างๆนี่คือโครงการ ในพระราชดำริครับผมคือโครงการ Food Bank นั่นเอง
โอ้โห
พูดง่าย Food แปลว่า
อาหาร
แบงค์
ธนาคาร
ถูกต้องรวมกันเป็น
ธนาคารอาหาร
ใช่แล้วอาจจะสงสัย
คนในชุมชน
เรียกว่าเป็นโครงการทดลองตอนนี้เนี่ยเป็นทดลองอยู่ตอนนี้ก็เลยเป็นอาสาสมัครมานะครับก็มาอยู่รวมกันแล้วก็จัดสรรให้ทุกเรื่องเลยที่ดินทำกิน
ความรู้
ระบบสาธารณูปโภค
การพัฒนาดิน
ทุกอย่างให้หมดเลย
ดอกใหญ่มาก ซึ่งชาวบ้านที่เข้ามาอาศัยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นชาวเขาเผ่าต่างๆครับเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกได้ถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พ่อหลวงของเราจริงๆครับ อีกสิ่งหนึ่งครับซึ่งเขาบอกว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดถ้าเกิดว่ามาที่แม่ฮ่องสอนคืออะไรครับ
เขียดแล้วครับ
เขียดแล้ว
ครับผม
เขียดแล้วแนะนำรู้จักครับพี่เจริญพี่เจริญนะฮะพี่เจริญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจริญเดี๋ยวพี่เจริญพาเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเรื่องราวของเขียดแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วความน่าสนใจของเขาอยู่ตรงไหน คุณผู้ชมครับจะบอกให้นะครับว่าเจ้าเขียดแล้วหรือกบภูเขาเนี่ยทางภาคเหนือเขานิยมรับประทานเป็นอาหารจานเด็ดกันเลยทีเดียวครับนิยมกินกันมากถึงขนาดว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับทางการเห็นว่าน่าจะมีการเพาะพันธุ์เขียดแล้วขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันการสูญพันธุ์จึงประกาศให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่2ครับห้ามล่าเว้นแต่เพื่อการศึกษาหรือใช้เพื่อการวิจัยทางวิชาการ นี่ครับ แหมเนื้อเป่งมากถ้ามองเป็นอาหารแล้วก็ตอนนี้เห็นเป็นจานแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับเวลาเข้าป่าดูดีๆนะครับอย่าตกใจบางทีเราเห็นแค่นี้คนผมนี่นึกว่างูนะจริงๆแล้วอาจจะเป็นพวกนี่แหละพวกเขียดพวกป่าเอาละปล่อยเขาแล้วครับปล่อยแล้วครับ
นี่ครับ
ไปครับไปครับ จากตรงนี้แล้วเนี่ยผมอยากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยวของผมเนี่ยกับพี่จ๊อบเนี่ยมีอะไรจะแนะนำพี่เอาแบบว่ามันแบบ สุดๆเลยอะแบบ
อยากได้อย่างนั้น
อยากได้งั้น
ถ้าโจ๊กว่าสุดผมว่าสุดด้วยมีไหมพี่
มีครับผม
มีนะ
แบบเอาว่าที่คนอื่นก็คนปกตินักท่องเที่ยวธรรมดาไม่เคยได้ไปอ่ะ
ครับผม
มีเหรอ
แม้คุณโจ๊กอยู่ดีไม่ว่าดีอีกแล้วครับขอบอกว่าช่วงหน้า unseen สุดๆห้ามพลาดครับ
หาเรื่องให้เหนื่อย
เห็นไหมไปให้สุดกับสมุดโคจรอ่ะ
สนับสนุนการโคจรโดย
Royal Hill Resort and Golf Course นครนายก
เอาละครับการเดินทางทริปนี้ทั้งหมดนะครับก็ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายนะ
ครับเรียกว่า
ดูแลเราอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ครับจากกรมป่าไม้ นะเป็นในส่วนอีกส่วนก็เป็นพี่ๆทหาร
เรียกว่าของโครงการต่างๆก็มีเยอะ
แล้วก็พี่ๆในโครงการพระดำริหลายๆคนทีเดียว
ครับผม
หลังจากนั่งรถมาพักใหญ่ๆครับก็ได้มาพบกับป้ายป้ายหนึ่งไปดูกันครับว่าใช่จุดหมายของเราหรือเปล่าไปครับ
ฐานปฏิบัติการช่องทางปางโยน3606งวดนี้ออกอะไรไปแล้วอีน่าโจ๊ก
ครับ3606มันหมายความว่าอะไรครับพี่
เป็น รหัสฐานครับ
อ๋อรหัสฐาน
3606เรียก660 3422เรียก220
แต่พี่จ๊อบ
ฮะ
ตรงนี้มี626อ่ะพี่
เฮ้ยไม่คูดไป
ไปครับพี่ ไปครับ
โจ๊กด้านหลังเลยโจ๊ก โจ๊กโอ้ยโจ๊กกล้วยพี่โจ๊ก
ทีแรกจะมุก ผมได้ยินเสียงหอบจริง
โอ้คุณผู้ชมเนี่ยหนทางมันอีกยาวไกลโอ้โหไปได้ขึ้นข้างหน้า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เดินขึ้นไง
มันชันขนาดนั้นเลยจะได้ดูยาก
ปวดหัว
ๆโอ้โหลงทุนไว้เนี่ยโจ๊กลงทุน
ใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย
โจ๊กปิดน้ำมาดีกว่าเดี๋ยวน้ำมันล้นก๊อกไม่ติดแล้ว
ไม่ตลกอ่ะ
ตลกครับ
โจ๊กเอ้ยจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
โอ้ย เรียกว่า
ในที่สุด เราก็มาถึงครับ คุณผู้ชมครับขออนุญาตเสียอาการมันไม่ไหวจริงครับ
เดี๋ยว เฮ้ยเพิ่งสังเกต มันนั่งอยู่เนี่ย
อะไรครับ
มันลานจอดฮอนี่ครับ
คุณจะไปยุ่งกับเขาทำไมคุณมาลูกยุ่งเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวมีฮอเฮอลงมาทำไง พ่อผมเป็นห่วงส่งคนมารับกลับบ้านเนี่ย
โอ้โห มาหอนั่งนี่
ครับ
จุดสูงสูงก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ผมไม่รู้หรอกครับเดี๋ยวถามเพื่อนผมครับ
เอาเพื่อนมีเพื่อน
มีครับ
ครับ
เจอเพื่อนมาคุยได้ไหม
ดี
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับพี่
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับพี่
แล้วขออนุญาตจากใครครับ
ขออนุญาตโจ๊ก ขออนุญาตโจ๊กครับขออนุญาตโจ๊กมา โจ๊กคุยพี่คุย
อ๋อเป็นคณะถ่ายทำ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาต
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมคุยพี่ครับพี่รู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักผมนะ
ครับ
รู้จักโจ๊กไหมฮะรู้จักฮะ
รู้จักครับ
รู้จักนะครับ
ครับ
ผมสองคนเป็นคนปลอดภัยครับพี่ครับ
ทำไมไม่แจ้งล่วงหน้าก่อนว่าพื้นที่นี้มันอันตรายนะพี่
อันตรายเหรอครับเพราะทำไมมันถึงอันตรายอะครับพี่
คือเป็น ที่นี่คือเส้นเขตแดนของ ไทยกับพม่า
พี่จ๋าครับจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยพี่ขยายความให้เราฟังหน่อยครับมันคือ
คือเป็นฐานปฏิบัติการที่คล้ายๆกองรักษาด่านรบนะครับ หน้าที่กองรักษาด่านรบก็มี4อย่างคือแจ้งคือแจ้งการเข้ามาของ กำลังฝ่ายตรงข้ามลังหน่วง แล้วก็ลวงให้เขาเข้าใจว่าเอาเป็นที่มั่นขนาดใหญ่ยิงปะทะไว้เพื่อรอกำลังหนุนมาเสริม ทำลายเขาเมื่อมีโอกาส เขาจะมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของประเทศไทยไม่ได้ พวกผมได้รับภารกิจมาตรงนี้ครับ
คือเราพูดง่ายคือเราคือรั้วของชาติฝั่งนี้แหละที่ดูแลเลยห้ามใครมาลุกรานเรา
ตรึงกำลังไว้
เอาละพี่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นต่อไปก็คือว่า ความเป็นอยู่ฮะความเป็นอยู่ของเรากับฐานพม่าไปมาหาสู่กันได้ไหมพี่
ครับไปมาหาสู่กันได้
ได้เหมือนกัน
ยังไงคือแบบ พออยากคุยกันก็เดินไปเยี่ยมกันที่ค่ายกันนี้ไงพี่ข้ามไปข้ามมาไงเหรอ
ข้ามได้เลยไหม
ไม่ฮะคือจะมีจุดประสานตะโกนเรียก
มีจุดนัดพบกัน
ครับพี่ไปดูจุดประสานไหมครับ
นี่ ไปฮะไปฮะ
ครับ
และจุดแรกที่เราต้องผ่านก่อนไปถึงจุดประสานก็มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับเพราะนี่คือที่ตั้งของเครื่องยิงลูกระเบิดครับ
เอาละครับวันนี้มากันนะครับสมุดโคจรพี่เขาจะยิงโชว์สักเม็ดสองเม็ด
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย ไอยิงไปพี่บอกไม่มีปัญหาหรอกแต่เวลาเขายิงกลับมาให้อยู่ด้วยนะ ให้อยู่ด้วย
ล้อเล่น
แม่คุณโจ๊กท่าทางไม่ค่อยรักสงบเลยนะครับเนี่ย ถัดมาครับจะได้เจอกับคูเลต ด้วยที่ตั้งที่อยู่สูงและสามารถวิ่งถึงกันได้โดยรอบเจ้าคูเลตนี้จึงสามารถปกป้องการบุกรุกจากผู้รุกรานได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
ไปครับไปครับ
เสร็จแล้วก็จะมีคุณตัวหนักของผมก็จะรับผิดชอบ
เข้าไปดูนะฮะ
ครับอ๋อโอ้โหนี่สวัสดีครับ
เวรก็จะมีอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
แล้วก็คอยระวังนะครับ
ถัดจากคูเลตมานิดหน่อยก็จะเจอกับเรือนนอนของพี่ๆทหารครับ เห็นได้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่กันอย่างสบายเลยนะครับต้องทนทั้งความหนาวและความเหงาเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติน่าชื่นชมจริงๆครับ
ตอนนี้เราจะออกนอกเขตรั้วฐานแล้วนะครับ
เอาละครับความตื่นเต้นเริ่มมาเยือนฮะ
แล้วก็ระวังหน่อยแล้วกันครับ
ฮะ
เป็นไงครับพี่จ๊อบ
เดี๋ยวพี่จ่าอะไรครับเนี่ยกระป๋องพวกนี้
อ๋อคือตอนนี้ประเทศไทยเราเน้นย้ำเรื่องการใช้กับระเบิดนะครับก็เลยใช้เครื่องส่งสัญญาณคือดัดแปลงมาจากปลากระป๋องนะฮะ เราก็รู้ว่ามีฝ่ายตรงข้ามเข้ามา
เรียกว่ากลางคืนเงียบๆเนี่ยได้ยินชัดเจนนะ
ครับผม
เบาๆก็ได้ยินพี่
ครับอยู่หลุมปืนกลก็ดีนะครับ และประกอบกับ
เพราะมันเงียบนะตรงนี้นะ
ครับผม
นี่ภูมิปัญญาครับ
ครับ
ใครเปิดประตูมานี่
ครับมันก็ดัง
กองแก๊ง
ก็แก๊กมันก็ดังนะครับ
กองแก๊งก็ดังแล้วนะครับ
ผม
ก่อนที่จะไปดูจุดประสานครับเราก็ขอให้พี่จ่าเขาพาเราไปดูสุดเขตชายแดนประเทศไทยกันหน่อยครับอยากเห็นแบบจ่าๆนะครับไปดูกันเลยดีกว่าฮะ นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ฮะต้นอะไรครับพี่จ่า
ต้นก่อครับ
จุดเนี้ยคือจุดกลาง นี่เราอยู่ฝั่งไทยครับพี่โจ๊ก
ครับ
ไปพม่ากันดีกว่าพี่โจ๊ก
ไปครับ
ทำวีซ่ายัง
อันนี้ไม่ต้องใช้วีซ่า
ปลาข้าไปเที่ยวพม่าครับ
เนี่ยครับเส้นทางเขาจะเดินมาตรงนี้
นี่ครับ นี่ครับผมมาอยู่ประเทศพม่าแล้วฮะ
เวลาเขามาเขาก็จะมาเรียกเขาก็จะมาเรียก
เขาจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่นี้
แล้วเขาต้องตะโกนเรียกก่อน
ครับ
พี่น้องชาวไทยครับผมมาครับมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
Thai Army
Thai Army
Thai Army I'm visit you โอเคแล้วก็ yeah
ฝั่งเราขานมาค่อยเชิญไปนั่งที่จุดประสานซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมกันจุดประสานนะ
ครับ ตรงนี้คือจุดประสานครับ
อ๋อ
คือเมื่อวานทางพม่าเข้ามาเยี่ยม ถ้ามาก็จะเขาก็มาผ่านต้นไม้ดำๆนะครับออกมานั่งคุยตรงนี้ครับมีแล้วก็ประสานกัน
ครับ มีล่าม
ครับก็มีล่าม
เราก็นั่งฝั่งหนึ่งเขานั่งฝั่งหนึ่ง
มา
คุยกัน
มางั้นพี่ลองสาธิตเนี่ยผมอยากเห็นภาพผมเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมมา
นั่งคือ
ปัญหาที่จะมาคุยกันส่วนใหญ่คืออะไรพี่ปัญหาที่เราจะประสานกันเรื่อง
พื้นที่นี้เป็นของ KNPP มาก่อนเขาก็กลัวเขาก็จะมาสอบถาม
KNPP ในที่นี้ก็คือว่ากลุ่มพวกง่ายๆว่าเป็นชนกลุ่มน้อย
ครับ
ที่มีปัญหากับรัฐบาลพม่าอยู่นั่นเอง
ครับผมยังไม่ยอมสวามิภักดิ์
คำถามที่เขามาถามเราเช่น
ก็หมู่บ้านข้างล่างคือมันจะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ตรงนั้นหมู่บ้านหนึ่งนะครับว่ามีกลุ่มคนของ KNPP เข้ามาไหม ผมก็บอกว่าผมไปมาแล้วไม่มี เขาจะเข้าไปนี่ได้ไหมผมบอกไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นเป็นเขตไทยก็จะตึงกันอยู่อย่างนี้
มันมีไหมครับที่แบบว่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่สะดวกใช่ไหมเห็นบอกเขาไกลบ้านแต่ของเรายังสามารถลงมาทำปางอุ๋งยังหาอะไรได้ง่ายเขามีแบบว่ามาขอความช่วยเหลือแล้วไม่อยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่หน่อย
ก็มีครับเราก็ อนุเคราะห์กันไป ในฐานะที่เป็นทหารอาชีพเหมือนกัน ก็ยอมบางทีก็เดินลงไปซื้อให้เขา
ถ้าถามถึงความต้องการล่ะพี่ในฐานะที่เราเป็นทหารที่อยู่ชายแดน
ครับ
ชีวิตเรามาอยู่เราก็ไม่ได้สบายเลยมากมาย ถ้าถามความต้องการจริงๆล่ะ
อันดับแรกนะครับที่พวกผมจะอยู่ได้ก็คือกำลังใจ นะฮะและขอความเข้าใจจาก ส่วนหลังด้วยว่า บางครั้งในพวกผมแต่งชุดดำนะขึ้นรถเขาก็บอกว่าเป็นยามเอ๊ะยังไง พวกผมคือทหารพรานนะครับแต่ไม่ใช่อันธพาล ขอ ส่วนหลังนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยที่อยู่ที่นี่ แม้จากบ้านมามันก็หนาวเหน็บพอดูแล้ว นะครับ ต้องเข้าใจว่าคนหน้าแนวกับคนแนวหน้ามันคนละอย่างครับผมนี่อยู่หน้าแนวครับ อยู่หน้าแนวคือเผชิญเขาอยู่ แล้วก็ขอร้องอีกอย่างว่าพวกผมจะทุกข์จะยากขนาดไหน ไม่มีปัญหาครับ แต่ขอให้บ้านเมืองเราสงบร่มเย็นเห็นใจพระองค์นั่นนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้นี่ครับพี่ครับพี่จะรู้สึกขนาดไหนจะรู้สึกดีไหมถ้าวันหนึ่งพี่อยู่แล้วก็มีจดหมายจากใครก็ได้ที่ไม่รู้จักส่งมาให้กำลังใจเขียนมาให้กำลังใจอย่างนี้ดีใจไหม
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
อันนี้
หลายปีมานี้ผมไม่เคยได้รับเลยการ์ดปีใหม่การ์ดอวยพรหวัดดีปีใหม่ทหารแนวหน้า
เนี่ยผมฝากคุณผู้ชมครับดูรายการอยู่สมมุติว่าเรา
อยากขอบคุณ
เขียนจดหมายครับเขียนจดหมายมาหาพวกพี่ๆเขาได้เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ที่อยู่ตรงนี้ไว้ที่อยู่ขึ้นที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
อยากให้เธอรู้ แม้วันที่เราต้องไกลห่าง อย่ามัวอ้างว้างเพราะเรายังผูกพัน หากวันใดเหงา รับรู้เธอยังมีฉัน
สนุกสนานครับกับทริปนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ร่วมโคจรกับเราทุกๆคนครับเสร็จทริปนี้ผมบอกได้เลยว่าผมได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างทีเดียวลองติดตามชมครับกับสัปดาห์หน้าสมุดโคจรจะพาคุณผู้ชมโคจรไปที่ไหนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอเราเติมน้ำมัน ไอ้นั่น entertain จีบสาว
แม่ค้าสวยจังเลย ต้องพูดว่าไงครับแม่ค้าส้มตำสวยสวยตำอร่อยอร่อย
สมุดโคจรอาทิตย์นี้มาร่วมโคจรสัมผัสหมอกบนผิวน้ำและความสวยงามของอำเภอปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอน แถมออกตะลอนเดินป่าไปจนสุดชายแดนไทย
ทีแรกจะมุก ผมได้ยินเสียงหอบจริง
ที่นี่คือเส้นเขตแดนของไทยกับพม่า
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าประทับใจขนาดไหนติดตามชมได้ในสมุดโคจรวันอาทิตย์เที่ยงคืน 35 นาที ITV